สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาปรุงดินถุงนะคะก็เป็นดินถุงที่ต่ายได้ซื้อมาเก็บไว้นานแล้วค่ะยังไม่ได้ปรุงใช้หมดสักทีนะทยอยปรุงไปเรื่อยๆนะคะสลับกันกับเอาดินเก่ามาปรุงบ้างมันก็เลยยังเหลืออีกหลายถุงนะคะบริเวณตรงนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาปรุงดินถุงกันนะคะดินถุงที่ซื้อมาค่ะไม่ว่าจะซื้อมาไว้นานแล้วหรือเพิ่งซื้อมานะยังไงก็ตามจะต้องเอามาปรุงก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปปรุงดินนะคะมาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้กันนะคะอย่างแรกเลยปุ๋ยคอกค่ะปุ๋ยขี้วัวค่ะจะใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วหรือยังไม่ผ่านการหมักก็ได้แล้วจะใช้เป็นมูลวัวมูลควายนะคะหรือว่าไก่ก็ได้นะคะต่อมาค่ะก็เป็นกาบมะพร้าวสับค่ะแล้วก็เป็นเปลือกไข่ค่ะทำกับข้าวที่มีเมนูที่ต้องใช้ไข่ไม่ต้องทิ้งเปลือกเลยนะทุกคนเก็บไว้นะคะแล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นเศษผักเศษเปลือกผลไม้ต่างๆที่เหลือๆจากในครัวค่ะเอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาปรุงดินถุงกันค่ะ ดินถุงนะคะที่เรา จะเอามาปรุงในวันนี้เป็นดินถุงที่ต่ายซื้อมานานแล้วอะนะทุกคนดู สภาพเก่ามากนะคะ ก่อนที่จะเทดินถุงไปเดี๋ยวขอเททุกอย่างลงในกะละมังก่อนแล้วกันนะคะ ขี้วัวนี่คือขาดไม่ได้นะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะทุกคนต้องเติมไนโตรเจนเติมปุ๋ยให้กับดินนะคะกาบมะพร้าวสับจะช่วยทำให้ดินนั้นถ่ายเทน้ำได้สะดวกค่ะเพราะว่าเขามีความเบานะคะแล้วก็น้ำไหลผ่านช่องของเขาได้สะดวกนะคะ เศษผักเศษเปลือกผลไม้เป็นอินทรีย์วัตถุค่ะที่ช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินของเราได้ดีมากๆค่ะทุกคน นะคะพวกต้นไม้พืชผักอะไรต่างๆชอบค่ะ เศษผักเศษเปลือกผลไม้นะคะวันนี้แต่ก็เตรียมมา2กระบะเลยนะคะ ต่อมาเปลือกไข่ค่ะ อันนี้บี้ก่อนหรือไม่ได้บี้ก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเราคลุกเคล้าไปในนี้ ต่อมานะคะ เดี๋ยวขอคลุกเคล้าทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากัน เปลือกไข่ก็ทุบๆเขาหน่อย เมื่อสักครู่ลืมบอกไปนะทุกคนว่า เวลาที่เราปรุงดินเนี่ยเราจะต้องมีน้ำหมักด้วยนะคะ เอาน้ำหมักมาใช้ในการปรุงดินนะคะ ก็จะเป็นการ ช่วยทำให้อินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ยเกิดกระบวนการย่อยสลายนะคะ คือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับดินปรุงเราเนาะ นี่ค่ะ ดินถุงใส่ไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ดินถุงที่เราซื้อมานะทุกคน มันไม่ได้มีธาตุอาหารอะไรที่ครบสมบูรณ์หรอกนะคะ โดยมากก็จะเป็นแกลบดำแกลบเก่า ที่รวมกันอยู่ในนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เนี่ย ทำง่ายไหมคะทุกคนการปรุงดิน ก่อนปลูกพืชผักมันอาจจะเสียเวลาในการหมักในการปรุงหน่อยนะคะ แต่พอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเราก็จะชินค่ะ เราจะวางแผนการปลูกของเราได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะมารดน้ำเขาโดยการใช้น้ำหมักค่ะ จะเป็นน้ำหมักอะไรก็ได้นะคะที่เรามีนะ วันนี้ต่ายก็จะใช้เป็น ตัวนี้เลยนะคะ EM นะคะ นี่เป็นน้ำหมัก EM นะ ที่ทำไว้นะคะ พอดีว่าขวดนี้เนี่ยเป็นขวด 1,500 มิลลิลิตรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ต่ายหมักดินหรือปรุงดินต่ายจะใช้เยอะกว่านี้นะ ประมาณนี้เลย แต่ว่า EM มันเหลืออยู่เท่านี้ ก็เลยต้องขออนุญาตใช้เท่านี้นะคะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นเทใส่บัวรดน้ำได้เลย เทใส่บัวรดน้ำแล้วนะคะ แล้วก็ราดรดไปที่กองดินของเราค่ะ เทเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะเยอะเกินไป กลัวจะแฉะเกิน อันนี้อาจจะแฉะเกินไปแล้วเนี่ย <laughs> อ้อ ชอบเทเยอะเกิน แฉะเกินค่ะทุกคน เนี่ย แฉะเกินไปค่ะ ทีนี้ วิธีการแก้นะคะ เอาดินมาเติมได้เลย ดินถุงนี่แหละ เอามาเติมได้ หรือจะเติมเป็นพวกอินทรีย์วัตถุอะไรต่างๆได้หมดเลย แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ต่ายมีดินถุงอยู่แล้ว แต่ต่ายจะเติมด้วยการใช้ดินถุงนี่แหละ ดินถุงเก่าๆเนี่ยนะคะ จะเติมลงไป นี่ก็โอเคขึ้น ไม่แฉะเกินไป มันนี้ยังมีความแฉะอยู่ เราก็ยังไม่ต้องคลุมนะทุกคน ยังไม่ต้องคลุม นะคะ ให้เขาได้ ระบายหรือว่าระเหยน้ำออกไปก่อน เนี่ยค่ะ วิธีการปรุงดินไม่ยากนะคะทุกคน แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะที่ไม่ได้เทน้ำเยอะเหมือนต่ายนะคะ ครั้งนี้ต้องขออภัยจริงๆ ถ้าเกิดท่านใดไม่ได้เทน้ำเยอะเหมือนต่ายนะ ก็เอาตัวพลาสติกกระสอบหรือว่า แผ่นอะไรก็ตามนะคะ มาปิดปกคลุมแล้วก็หมักไว้ 5-7 วันค่ะ หลังจากนั้นก็เอาดินตัวเนี้ยไปปลูกได้เลยนะคะ หลังจากเราหมักครบ 5-7 วัน ต่ายจะมาอัปเดตให้ดูนะว่าดินที่เราปรุงกันในวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ เอาละค่ะ ยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ แต่เติมน้ำเยอะไปหน่อย แฉะไปหน่อยนะคะ แฉะไปนิดนึงค่ะ แต่ยังไม่คลุมนะ จะให้ผ่านไปแบบนี้ก่อนวันหนึ่งหลังจากนั้นจะเอาอะไรมาคลุมนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ หลังจากที่ได้พาทุกคนย้ายต้นมะเขือเปราะนะคะ ตอนนี้เรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ ต่ายเปิด กระถางที่คลุมออกแล้วนะคะ เป็นยังไงคะใบเขาไม่เหี่ยวไม่เฉาเลยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ ก็คือการย้ายต้นมะเขือเปราะในช่วงเช้านะคะ เทคนิคง่ายๆ เอากระถางมาปิดปกคลุมไว้นะคะ 1 วันค่ะ วันต่อมาก็มาเปิดเขาตามปกติเลย หรือใครอยากจะ สมมุติว่าย้ายตอนเช้าเนี่ยอยากจะมาเปิดกระถางตอนเย็นก็ได้เหมือนกันนะคะทุกคน คือเราบังแดดในช่วงกลางวันให้เขานะคะ ไม่อย่างนั้น ต้นเขาจะรับแดดแรงจนเกินไปในช่วงที่รากยังอ่อนแอรากยังไม่ได้ยึดติดกับดินเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ต้นโทรมเหี่ยวเฉาค่ะ นี่นะคะก็จะวางข้างๆกันกับกระถางมะเขือเปราะตรงนี้เลยนะ นี่แหละค่ะต่ายก็มาอัปเดตพัฒนาการของต้นมะเขือให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่าต้นมะเขือที่เราย้ายกันไปเนี่ยเป็นอย่างไร เหี่ยวเฉาหรือไม่นะคะโทรมหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ นี่แหละค่ะมะเขือเปราะที่ปลูกในกระถางย้ายลงกระถางในช่วงเช้าไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่โทรมค่ะทุกคน เอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวต่ายขอพามาดูต้นมะเขือเปราะต้นข้างๆนะคะคือต้นที่อยู่ข้างๆตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขามีอายุเยอะแล้วล่ะค่ะทุกคนไม่ใช่เป็นต้นเล็กนะไม่ใช่เป็นต้นกล้าเล็กๆที่ต่ายเพิ่งย้ายมาปลูกนะ ต้นนี้เขามีอายุเยอะแล้วค่ะดูจากลำต้นนะคะ มีอายุเยอะแล้วแล้วทีเนี้ยต่ายเห็นว่าส่วนที่เขางอกออกมาตอนแรกเป็นต้นที่แบบงอกยาวออกมาเนี่ยมันไม่สวยเลยมันโทรมมากๆเลยค่ะทุกคนแมลงก็กัดเพลี้ยก็เกาะใบนะคะโอ้โหปัญหาทุกอย่างนะมารุมอยู่ที่ต้นนี้ต้นเดียวเลยต่ายก็เลยตัดชึบเลยค่ะนี่คือร่องรอยของการตัดชึบตรงนี้เลยนะคะแต่ในช่วงก่อนที่ต่ายจะตัดนะเขาแตกยอดออกมาแล้วนะเขาแตกยอดด้านข้างแล้วนะคะทุกคนต่ายก็เลยมองว่าเขารอดแน่นอนไม่ตายแน่นอนเพราะว่ายังไงก็มีใบไว้สังเคราะห์แสงก็เลยตัดค่ะพอตัดไปมันเป็นการกระตุ้นค่ะเหมือนการแกล้งพืชค่ะหลังจากที่เขามียอดออกมาแค่ยอดเดียวเขาก็มียอดที่2ออกมามียอดที่3ออกมาแล้วก็มียอดที่4ออกมาอีกโอ้โหมี4ด้านเลยนะทุกคนมี4ยอดเลยนะคะที่แย่งกันออกมานะดูอย่างต้นนี้นะคะไม่เคยผ่านการตัดอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นต้นเก่าอะไรเนี่ยมีเพิ่งปลูกเหมือนกันย้ายมาปลูกเหมือนกันกับกระถางนี้เลยนะคะ1ต้นก็เกิดสูงขึ้นมาแบบนี้นะคะแต่ว่าต้นนั้นแหละที่เขาเกิดสูงขึ้นมาแล้วพอไต่เห็นแล้วว่าเขาแทงยอดออกมาด้านข้างโอเคเขาไม่ตายแน่นอนรอดแน่นอนเราตัดเขาหน่อยให้เขาได้ปรับเปลี่ยนสภาพใหม่ให้เขาได้เป็นเด็กอีกครั้งให้ได้เป็นสาวอีกครั้งประมาณนั้นนะคะทุกคนนี่แหละค่ะ ต้นมะเขือนะสามารถที่จะอยู่กับเราได้เป็นปีเลยนะ ถ้าเรารู้จักวิธีในการที่จะบำรุงรักษาดูแลเขาอะนะคะ เขาก็จะอยู่กับเรานานเลยให้เราเก็บเกี่ยวผลผลิตไปอีกนานเลยค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ตั้งใจมาอัปเดตแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของมะเขือเปราะนะคะ เพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับมะเขือก็พิมพ์กันมาได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ